ในคลิปนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการโฆษณาค่ะ การโฆษณาก็คือการเขียนหรือการพูดโฆษณา ก็คือการจูงใจให้กระทำตามความต้องการของผู้โฆษณาด้วยวิธีการเลือกใช้ถ้อยคำเร้าความสนใจ การใช้ภาพ รูปแบบการนำเสนอแบบใหม่ พยายามให้ผู้อ่าน ผู้ดู หรือผู้ฟังเห็นประโยชน์ของสิ่งที่โฆษณา ถ้าหากปฏิบัติตามการโฆษณา ส่วนใหญ่ก็ใช้การขายสินค้า พบได้จากสิ่งพิมพ์โทรทัศน์วิทยุ ซึ่งมักให้ข้อมูลด้านคุณภาพของสินค้าเกินความเป็นจริงค่ะ วัตถุประสงค์ของการโฆษณาสินค้านะคะ ก็คือ 1. แนะนำสินค้าใหม่ให้ผู้บริโภครู้จัก และเป็นที่ต้องการของประชาชน 2. เพื่อเชิญชวนให้ผู้บริโภคใช้บริการกิจกรรมหรือสินค้าที่เสนอ การใช้ภาษาเพื่อการเขียนโฆษณา 1. ใช้สำนวนที่น่าสนใจ จดจำง่าย 2. ใช้ข้อความที่กระทัดรัด เพื่อให้สื่อเรื่องได้ตรงตามวัตถุประสงค์และเข้าใจง่าย 3. เขียนอักษรให้อ่านง่าย เขียนสะกดการันให้ถูกต้อง 4. ใช้ภาษาที่บ่งบอกให้รู้ว่าสินค้าที่นำเสนอนั้นคืออะไร ใช้ประโยชน์อะไร 5. ไม่เขียนข้อความเกินความจริง และไม่ให้ร้ายสินค้าชนิดอื่นๆค่ะ หลักการเขียนโฆษณา 1. บอกเหตุผลของการใช้สินค้าหรือบริการ 2. บอกรายละเอียดสินค้าในด้านของคุณภาพ ราคา ความสะดวกสบาย 3. เขียนโน้มน้าวใจผู้บริโภคให้มีความต้องการใช้สินค้าหรือบริการ 4. มีการจูงใจ เช่น ลดราคา มีของแถม บริการทั้งเงินสดและผ่อนค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะของรุ่นพี่ที่เขาเขียนโฆษณากันค่ะ ตัวหนังสือก็จะตัวใหญ่นะคะ แล้วก็เขียนสวยงามนะคะ ให้อ่านง่ายนะคะ นี่นะคะ รุ่นพี่เขาทำเอาไว้นะคะ ดูคลิปเพิ่มเติมกันค่ะเด็กๆ
การโฆษณา สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะพาน้องๆไปเรียนรู้เรื่องการโฆษณานะครับ น้องๆอยากรู้หรือยังครับ ว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าอยากรู้แล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับ
พี่วินคะ ลงไปเล่นข้างล่างเป็นเพื่อนรินหน่อยสิคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่ขอดูรายการนี้ให้จบก่อน
ได้ค่ะ พี่วินคะ รินมีอะไรสงสัย อยากจะมาถามพี่วินหน่อยค่ะ
มีเรื่องอะไรจะถามพี่เหรอริน
รินสงสัยว่า เวลาที่เราดูรายการต่างๆ ทางโทรทัศน์ทำไมถึงต้องมีการเสนอสินค้าต่างๆ ในระหว่างพักคั่นรายการด้วยล่ะคะ
อ๋อ การเสนอสินค้าต่างๆในระหว่างคั่นรายการนั้น เราเรียกว่าโฆษณา
แล้วโฆษณาคืออะไรล่ะคะ
ถ้ารินสงสัยขนาดนี้ เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟัง ตั้งใจฟังดีๆล่ะ การโฆษณาหมายถึง การประชาสัมพันธ์ เพื่อเผยแพร่สินค้าหรือการบริการอย่างใดอย่างหนึ่งแก่คนทั่วไป และข้อสำคัญของการโฆษณาก็คือ ข้อความในการโฆษณา จะเชิญชวน ชักจูง โน้มน้าวใจผู้อ่าน หรือผู้ฟังให้คล้อยตาม หรือให้เชื่อและปฏิบัติตาม สื่อที่นิยมใช้โฆษณาสินค้าและบริการ เช่น โทรทัศน์ วิทยุ หนังสือพิมพ์ และแผ่นป้ายโฆษณา เป็นต้น เรียนรู้ไหมว่า ข้อควรพิจารณาการฟังและการดูโฆษณา มีอะไรบ้าง
ไม่รู้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นรินต้องตั้งใจฟังดีๆเลยนะ เพราะว่าสำคัญมาก
ได้เลยค่ะพี่วิน
ข้อควรพิจารณาการฟังและการดูโฆษณามีดังนี้ ข้อที่ 1 คือ การให้ข้อมูลสินค้าที่โฆษณา ครบถ้วนหรือไม่ ข้อที่ 2 คือ คุณสมบัติของสินค้าหรือการบริการเป็นอย่างไร ข้อที่ 3 คือ สินค้าหรือการบริการนั้นๆ โฆษณาเกินความเป็นจริงหรือไม่ ข้อที่ 4 คือ ควรพิจารณาความน่าเชื่อถือของสินค้าและการบริการมีมากน้อยเพียงใด เห็นไหมริน ข้อควรพิจารณาการฟังและการดูโฆษณาไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหม
รินยังไม่เข้าใจเลยค่ะพี่วิน พี่วินช่วยยกตัวอย่างให้รินเห็นชัดๆหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิริน ถ้าอย่างนั้นรินลองดูโฆษณาในโทรทัศน์ชิ้นนี้แล้วกันนะ เมื่อดูแล้วเรามาช่วยกันพิจารณาโฆษณาชิ้นนี้กัน
ได้ค่ะพี่วิน
ยากันยุงตราตะไคร้หอม ยากันยุงชนิดนี้ทำจากตะไคร้หอม ใช้แล้วป้องกันยุงได้ดี ไม่ให้โทษต่อสุขภาพ เพราะไม่มีสารเคมีเจือปน ราคาย่อมเยา หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป เป็นอย่างไรบ้างริน ดูโฆษณายากันยุงแล้ว เดี๋ยวเรามาช่วยกันพิจารณาโฆษณาชิ้นนี้กัน เริ่มจาก การให้ข้อมูลประกอบด้วย วัตถุดิบที่ผลิตคือ ตะไคร้หอม ไม่มีสารเคมีเจือปน ไม่ให้โทษต่อร่างกาย ใช้ป้องกันยุง ต่อไปรินลองบอกคุณสมบัติของสินค้าชิ้นนี้ดูสิ
ได้เลยค่ะพี่วิน คุณสมบัติของสินค้าประกอบด้วยทำจากพืช ไม่มีสารเคมีเจือปน เป็นยาป้องกันยุงชนิดหนึ่งที่คนนิยมใช้
และสุดท้ายคือความน่าเชื่อถือ ความน่าเชื่อถือของสินค้าชิ้นนี้คือ ไม่โฆษณาเกินจริง สรรพคุณเป็นที่รู้จักกันทั่วไป น่าทดลองซื้อมาใช้ เป็นอย่างไรบ้างริน พอเข้าใจเรื่องการโฆษณาแล้วใช่ไหม
เข้าใจแล้วค่ะพี่วิน
รายการที่พี่ดูจบพอดี เราออกไปเล่นข้างนอกกันดีกว่า
ได้เลยค่ะพี่วิน
เป็นอย่างไรบ้างครับน้องๆ ได้เรียนรู้เรื่องการโฆษณากันแล้ว ถ้าน้องๆคนใดอยากบันทึกความรู้ที่ได้เรียนรู้ไปในวันนี้ น้องๆสามารถกดปุ่มกิจกรรมด้านล่างได้เลยครับ น้องๆครับ น่าเสียดายจัง เวลาใกล้หมดลงแล้ว ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมเพื่อเป็นการทบทวนกันนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
จงบอกความหมายของการโฆษณาและข้อควรพิจารณาการฟังและการดูโฆษณาคืออะไร เรามาดูตัวอย่างคำตอบกันนะครับ การโฆษณาหมายถึงการประชาสัมพันธ์เพื่อเผยแพร่สินค้าหรือการบริการอย่างใดอย่างหนึ่งแก่คนทั่วไป ข้อควรพิจารณาการฟังและการดูโฆษณา การให้ข้อมูลสินค้าที่โฆษณาครบถ้วนหรือไม่ คุณสมบัติของสินค้าหรือการบริการเป็นอย่างไร สินค้าหรือการบริการนั้นๆ โฆษณาเกินความเป็นจริงหรือไม่ ควรพิจารณาความน่าเชื่อถือของสินค้าและการบริการมีมากน้อยเพียงใด น้องๆครับ ในวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว น้องๆอย่าลืมนำสิ่งที่ได้เรียนรู้กันในวันนี้ไปปฏิบัติด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกับพี่ได้ใหม่ สวัสดีครับ
ภาษาไทยพาเพลินกับพี่ไทยเองขอรับ สวัสดีขอรับ น้องๆขอรับ วันนี้พี่ไทยกับกระดานวิเศษจะมาพาน้องๆไปเรียนรู้เรื่องของการโฆษณาสินค้า ที่น้องๆเคยได้เห็นทางโทรทัศน์ หรือเคยได้ฟังตามวิทยุนะขอรับ กระดานวิเศษขอรับ พี่ไทยว่าเราเริ่มกันเลยดีกว่านะขอรับ การเขียนโฆษณาสินค้า คือการเสนอเพื่อเผยแพร่สินค้า หรือบริการผ่านสื่อไปสู่มวลชน เพื่อต้องการให้มีผู้นิยมมาซื้อ มาใช้บริการ โดยต้องการผลกำไรตอบแทน ต่อไปมาดูเรื่องของหลักการโฆษณานะขอรับ ข้อที่ 1 บอกเหตุผลของการใช้สินค้าหรือบริการ ข้อที่ 2 บอกรายละเอียดของสินค้าหรือบริการเช่น คุณภาพ ราคา ข้อที่ 3 โน้มน้าวใจผู้ฟังหรือผู้อ่านโฆษณาทำให้เกิดความรู้สึกอยากใช้สินค้าหรือบริการ ข้อที่ 4 มีการจูงใจต่างๆ เช่น ลดราคา มีของแถม มีบริการเงินผ่อน ส่วนเรื่องภาษาที่ใช้ในการเขียนโฆษณา เด็กๆ ดูตามกระดานวิเศษเลยนะขอรับ การโฆษณาสินค้าควรใช้คำหรือข้อความที่กระทัดรัด สละสลวย ใช้สำนวนที่น่าสนใจ ชัดเจน จดจำง่าย โดยต้องใช้ศิลปะลึกซึ้งในการจูงใจ เขียนอักษรที่สามารถอ่านได้ง่าย และถูกต้อง การโฆษณาที่ให้ประโยชน์แก่ผู้อื่นคือ การโฆษณาที่ไม่เกินความจริง ไม่ให้ร้ายกับสินค้าอื่น และควรคำนึงถึงหลักความเป็นธรรม ความมีน้ำใจ ไม่ทับถมผู้อื่นนั่นเอง สินค้าควรเป็นสินค้าที่มีคุณภาพตามคำโฆษณานั้นๆด้วยนะขอรับ น้องๆ ดูตัวอย่างโฆษณาสินค้าต่อไปนี้นะขอรับ แล้วมาดูกันว่าควรจะต้องเติมอะไรลงในช่องว่างที่เว้นเอาไว้ กระดานวิเศษมีตัวอย่างให้ทั้งหมด 6 ข้อด้วยกันนะขอรับ เริ่มข้อแรกกันเลยดีกว่า ข้อ 1 ติดต่อ ส่งงาน สื่อสาร ฉับไว ต้องใช้ ตัวอย่างการโฆษณาสินค้านี้ควรเติมข้อความที่เกี่ยวกับเครื่องมือสื่อสารลงไปนะขอรับ จะทำให้การโฆษณาสินค้านี้ชัดเจนมากขึ้นนะขอรับ ข้อ 2 การบำบัดน้ำเสียจะไม่ก่อให้เกิดปัญหาแก่ท่านอีกต่อไป เพียงติดต่อสอบถามรายละเอียดที่ ส่วนตัวอย่างนี้ควรจะเติมชื่อบริษัทนะขอรับ ข้อ 3 เรื่องปลวกจะไม่มีปัญหาอีกต่อไป เพียงติดต่อมาที่ ถ้าจะให้การโฆษณานี้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ก็ควรเติมชื่อบริษัทนะน้องๆ เราจะได้รู้ว่าเป็นโฆษณาของบริษัทใด ข้อ 4 ลดกระหาย ชุ่มชื้นหัวใจ ด้วยน้ำใสบริสุทธิ์ เราควรเติมชื่อยี่ห้อน้ำดื่มขอรับ ข้อ 5 บริการลบรอยสัก ปานดำ ปานแดง ไฝฝ้า ตัวอย่างนี้ต้องเติมชื่อสถานที่ขอรับ ข้อสุดท้ายแล้วนะขอรับน้องๆ ข้อ 6 ศูนย์รวมรถยนต์หนึ่งเดียวที่คุณมั่นใจ แน่นอนขอรับน้องๆ ตัวอย่างนี้ควรเติมชื่อสถานที่ขอรับ น้องๆ ควรจดจำไว้ด้วยนะขอรับ เผื่อภายภาคหน้าจะมีสินค้าให้ทำการโฆษณาก็ได้ พี่ไทยกับกระดานวิเศษลาแล้วนะขอรับ สวัสดีขอรับ
จบไปแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะเมื่ออ่านข้อความโฆษณาจากที่ต่างๆแล้วนะคะ เช่นโทรทัศน์ วิทยุ หนังสือพิมพ์ แผ่นป้ายโฆษณา หรือฟังการพูดโฆษณา เราก็ควรพิจารณาให้ดีก่อนซื้อสินค้า และบริการทุกครั้งนะคะ การบ้านนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 128 ข้อ 4 กับข้อที่ 5 ใหญ่นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ